แล้วรู้เลยว่าบทบาทของคุณเนี่ยอ๋อเป็น European เหรออ่าเป็นเอเชียเหรอนะครับเป็นนิกรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะ มีบทบาทเลยสังคมก็จะคาดหวังว่าผิวขาวเนี่ยมันดีอะไรเงี้ยแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะปัจจุบันนี้อย่าเหยียดสีผิวลูกเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ทุกคนล้วนเท่าเทียมกันน้องน้องมีความสวยของตัวเองลูกอายุ อายุก็ติดตัว บทบาทมันมาเลยแหละตอนนี้น้องรักอายุอ่ะอ่ะตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสมมุติน้องอยู่ม หก สิบแปดปีอ่ะ บทบาทที่สังคมคาดหวังว่าเด็กสิบแปดปี ที่จะต้อง กระทำเลยนะครับก็คือจะต้อง รู้ตัวเองแล้วว่าจะต้องเตรียมพร้อมในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเช่นน้องตอนนี้นะครับก็มาทบทวนความรู้ไปกับครูไกด์ในวิชาสังคมเห็นไหมครับ รู้บทบาทของเรานะครับว่าเราต้องเตรียมพร้อมแล้วนะเด็กม หกเนี่ยจะต้องมีบทบาทในการที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าน้องเป็นเด็กม หกแต่น้องยังแบบ นอนทั้งวันไม่ไปโรงเรียนเห็นไหมรู้สึกว่าสารภาพกับบทบาทมันขัดแย้งกันนะสังคมคาดหวังว่าเด็กม หกต้องเตรียมพร้อมเข้าสู่มหาวิทยาลัยแล้ววัย วัยเด็กบทบาทของวัยเด็กก็เป็นเด็กน้อยกฎหมายจึงระบุเลยเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบสองปีกระทำความผิดไม่ต้องรับโทษเห็นไหมครับบทบาทมันก็หรือหน้าที่มันรู้เลยว่าเด็กนี่มันอ่อนประสบการณ์แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณเป็นวัยผู้ใหญ่ ฟังให้มากกว่าพูดเห็นไหมครับเขาบอกเลยอย่าพูดเยอะให้ฟังเยอะๆเห็นไหมครับเครือญาติเอามันติดตัวหนูมาเลยค่ะสมมุตินะ วันนี้ แม่บอกว่า แม่จะมี ลูกแล้วลูก แม่ท้องแม่ของน้องท้อง สถานภาพของน้องกลายเป็นอะไรเลยติดตัวน้องมาเลย หนูกลายเป็นพี่